ยังไม่น่าเกิด นะครับแต่ว่าใช่ครับคำถามนี่แหละสำคัญเพราะว่าถ้าจะเกิดก็จะเกิดจากประเทศเล็กๆเหล่านี้มากกว่าประเทศใหญ่ๆเผชิญหน้ากันโดยตรงอันนี้เป็นสูตรสำเร็จของสงครามโลกมาแล้วสองครั้งประเทศเล็กๆอย่างเซอร์เบียอย่างนี้นะครับพวกนี้นะครับก็อาจจะโปแลนด์อย่างเงี้ยพวกนี้นะครับก็อาจจะทำให้เกิดการ
โอ้ อืม
spark แล้วก็เผชิญหน้ากันและในที่สุดก็จะลุกลามบานปลายไปสู่มหาอำนาจต้องเข้าสู่สมรภูมิน่าเป็นห่วง นะครับแล้วก็สูตรนี้ก็คงจะไม่เปลี่ยนเท่าไหร่เพราะฉะนั้น ใช่ครับต้องระวังมากอย่าให้เกิด การบานปลายเป็นสงครามระดับ ของระบบ สงครามของภูมิภาคก็ยังพอรับมือกันได้นะครับแต่ว่าก็ต้องระวังมากยกตัวอย่างอีกตัวอย่างนึงว่า ถ้าไต้หวันอยู่ดีๆมันก็ไม่น่าจะต้องประกาศเอกราชนะครับแต่ถ้าประกาศขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจีนก็ต้องเข้าไปจัดการก็มัดมืออเมริกันเลยครับอเมริกันก็ต้องเข้าไปจัดการจีนจะอยู่ไว้จะอยู่ยังไงครับจะจะปล่อยไว้ยังไง
อืม
นะครับถ้าปล่อยไว้ก็จบเห่เลยไม่ได้เป็นมหาอำนาจแน่เพราะฉะนั้นไอ้นี่ครับเป็นตัวแปรที่สำคัญที่สุดว่าไต้หวันคงไม่ทำอะไรแน่นะครับเราก็หวังอย่างนั้น ในทางกลับกัน นะครับแฟนคลับไต้หวันก็บอกว่าอาจารย์ต้องพูดให้ครบนะใช่ครับถ้าอยู่ดีๆจีนไปบุกยึดไต้หวันก็เหมือนกันนะครับ อเมริกันก็อยู่เฉยไม่ได้นะครับอ่าก็คงไปจัดการแต่เมื่อเมื่อวานนี้เองออสเตรเลียบอกว่าเออ ถ้าดูแบบนี้แล้วออสเตรเลียขอไม่ยุ่งได้ไหม นะครับ
อืม
อ่าถ้าถ้าเข้าไป ถ้าไต้หวันประกาศเอกราชหรือจีนเข้าไปเนี่ยเป็นเรื่องของไต้หวันกับจีนออสเตรเลียไม่เกี่ยวได้ไหม แต่คำตอบน่าทึ่งมากครับคำตอบจากอเมริกันบอกว่าไม่น่าจะได้แล้วเพราะออสเตรเลียอยู่ในโครงการเรือดำน้ำออกุสแล้วแล้วก็เป็นพันธมิตรกันแล้วแต่มีอดีตนักรัฐมนตรีของออสเตรเลียสองคนออกมาพูดนะครับบอกว่าไอ้เนี้ยมันไปผูกมัดออสเตรเลียจนกลายเป็นรัฐใหม่ของอเมริกันไปแล้วหรือเปล่าเป็นรัฐห้าสิบสอง
โอ้
ผมก็เอ่อ เอ่อเอ่อผมก็ล้อเล่นกับเพื่อนผมอาจารย์ชาวออสเตรเลียอยู่เสมอว่านี่คุณเป็นมือขวาอเมริกันจริงๆอย่างที่คุณเคยประกาศมาอ่าคุณก็คือว่านักวิชาการเคยประกาศมา อ่าหรือเปล่าว่าคุณเป็นมือขวาอเมริกันตอนนี้ก็พูดกันมากเลยครับว่าออสเตรเลียควรจะถอยจากโครงการนี้ไหมหรือว่าลดเงื่อนไขลงเพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ของประเทศเล็กๆพวกนี้ก็จะดึงประเทศใหญ่ๆเข้าไปสู่สมรภูมิทันทีเลยผมว่าออสเตรเลียเขาเริ่มระวังแล้วนะครับก็ก็น่าสนใจว่าจะจะเป็นยังไงต่อจะสหรัฐไม่ค่อยยอมนะครับบอกว่าออสเตรเลียเป็นพันธมิตรจะอยู่ดีๆเดินออกไปไม่ได้แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นบทเรียนเหมือนกันครับสำหรับออสเตรเลียครับ
อยากให้อาจารย์ช่วยประเมิน สมมุติศักยภาพแบบหมัดต่อหมัดเลยนะครับอ่าเรื่องของคนก็ดีเรื่องของอาวุธอะไรก็ดีนะครับอาจารย์ให้น้ำหนักไปฝั่งไหนที่มีความได้เปรียบมากกว่า
เอาตัวต่อตัวนี่สู้ไม่ได้ครับยูเครนนะครับ ในแง่ของยุทโธปกรณ์กำลังรบนะครับแต่ว่าในแง่ของใจเนี่ยเกินร้อยนะครับทางยูเครนมาตั้งแต่แรกเพราะว่าหลังก็ชนฝามาตั้งแต่แรกก็ไม่รู้จะไปไหน นะครับถึงจะได้ทั้งประเทศอย่างที่เราเคยคุยกันนะคุณบรรพตครับ ชาวยูเครนก็คงลงใต้ดินหมดนะครับเกิดสงครามกลางเมืองซึ่งรัสเซียเคยแพ้มาแล้วนะครับ นะครับที่อัฟกานิสถานเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นปัจจัยที่น่าคิดมากว่า ชาวยูเครนเนี่ยคงสู้แน่นอนแล้วถึงเซเลนสกี้ไม่อยู่ก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้เท่าไหร่เขาจะไปไหนอะครับ เพราะรัสเซียจะมายึดประเทศเขาครับเขาจะไปไหนครับแล้วก็ทำผิดกติกาสากลเยอะอันนี้แฟนคลับรัสเซียอาจจะไม่ค่อย ฟังแล้วไม่ค่อยสบายใจไม่ค่อยพอใจแต่ว่ากติกาสากลนานาชาติรวมทั้งประเทศไทยก็ไปลงมติว่ารัสเซียทำผิดนะครับเพราะฉะนั้นก็ชัดเจนนะครับว่า ในแง่ของการสนับสนุนจากนานาชาติในแง่ของกำลังใจ นะครับแล้วตอนนี้ก็ในแง่ของยุทโธปกรณ์ก็ไหลมาเพิ่มขึ้นเยอะสหรัฐและพันธมิตรนะครับก็ปลด เงื่อนไขแต่น่าสนใจอีกเรื่องครับเกือบลืมไปฮะคุณคุณอีกครับ คืออาวุธที่เขาส่งให้เนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่นะครับ ว่าจะต้องไม่ใช้ในการบุกเข้าไปในรัสเซียหรือว่าปฏิบัติการเชิงรุก
อืม โอ้
ครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับตอนนี้ยังไม่ค่อยมีใครยกประเด็นนี้ขึ้นมาเลยแต่คุณอีกจำได้ไหมครับท่านผู้ติดตามแฟนเพจ
อืม
ของคุณอีกจำได้ไหมครับว่าเครื่องบิน
อืม
เอฟ สิบหก รถถังของเยอรมันขีปนาวุธของยุโรปหลายประเทศเนี่ยก็มีเงื่อนไขว่าห้ามใช้ในการ จู่โจมโจมตีบุกเข้าไปในรัสเซียนะครับโดยที่ว่าไม่ใช่เป็นการป้องกันตัวเองอันเนี้ย ยังไม่มีการตั้งคำถามชัดเจนเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คงจะพยายามขยิบตาหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับแต่ว่าไอเนี้ยผิดเงื่อนไขเหมือนกันนะครับแล้วก็ เขา มีเงื่อนไขว่าให้อาวุธใช้อาวุธเหล่านี้ยามรัสเซียบุกเข้ามาใน เมือง ของยูเครนนะครับแต่การไปบุกรัสเซียเนี่ยก็ต้องดูว่าใช้อาวุธอะไร นะครับดูรถถังแล้วก็ อาจจะยังไม่ใช่รถถังเยอรมันที่นะครับที่ว่าจะส่งมาเป็นของยูเครนรัสเซียเก่านะครับเองแต่ว่าทั้งหมดเหล่านี้จะเป็นประเด็นอีกเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นเงื่อนไข นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็ต้องดูนะครับว่า ถ้าไม่มียุทโธปกรณ์ ไหลมาแบบเนี้ย นะครับความเสียเสียเปรียบก็จะมากขึ้นทันทีอย่างที่เราเห็นเมื่อปีที่แล้ว นะครับการชะลอ หรือว่าต้นปีนี้ตั้งแต่แรกนะครับเราเห็นการชะลอ นะครับศักยภาพแล้วก็รัสเซียบุกลุกเข้าไป นะครับหมัดต่อหมัดเนี่ยนะครับถ้ายูเครนไม่ได้สนับสนุนจากตะวันตกจากยุโรปจากเยอรมันซึ่งตอนนี้ก็ทุ่มเทนะครับแล้วก็ในโปแลนด์ก็มีทหารหลายชาติเข้าไปช่วยยันไว้อยู่นะครับทำให้เบลารุสหลายประเทศต้องขยับแล้วก็กดดันถ้าไม่มีพวกนี้นะครับไม่มีกลุ่มสแกนดิเนเวียคอยประชิดพรมแดนรัสเซียให้รัสเซียว้าวุ่น กลุ่มสแกนดิเนเวียนี่ก็เปลี่ยนจุดยืนกลับหลังหันเลยนะครับจากที่เคยเป็นกลางก็ไปอยู่กับฝ่ายนาโต้หมดแล้ว นะครับก็ทำให้ เกิดผมคิดว่าความไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมากนัก นะครับทั้งทั้งที่รัสเซีย โดยกำลังรบนะครับโดยศักยภาพทางการทหารโดยการผลิตยุทโธปกรณ์เนี่ยนะครับได้เปรียบกว่ารัสเซียก็เลยต้องไปหาพันธมิตรใหม่ๆอย่างเช่นเกาหลีเหนือนึกออกไหมฮะคุณอีกครับ ที่มีการพูดว่ากระสุนรัสเซียถึงแม้ว่าจะผลิตเก่งแต่ก็ร่อยหรอไปเยอะเพราะยิงกันวันนึงเป็นหมื่นนัด
อืม
ยิงเพื่อ เปิดทางยิงเพื่อต้านไม่ให้ลุกเข้ามาทั้งสองฝ่ายนะครับ เดือนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า ต้องการเป็นแสนแสนนัดนะครับอเมริกันเนี่ยผลิตได้ปีละเป็นแสนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นอเมริกันก็เลยไปขอให้ประเทศหนึ่งผลิตซึ่งไม่น่าเชื่อเลยนะฮะคุณอีกหลายหลายท่านคงจะ คุ้นอยู่แล้วเกาหลีใต้ครับเกาหลีใต้ตอนนี้ผลิตนะครับลูกกระสุนปืนใหญ่ผลิตอาวุธให้กับยูเครนเยอะเลยนะครับแล้วก็ไต่ลำดับโลกนะครับจากลำดับไม่ถึง top สิบมาเป็นลำดับเจ็ดและปีที่ปีหน้านี้น่าจะลำดับหกลำดับห้าด้วยซ้ำ นะครับก็มโหฬารเลยครับ ยูเครนได้ความช่วยเหลือจากหลายๆประเทศและอย่างประเทศที่ไม่คาดคิดอย่างเช่นเกาหลีใต้ในทางกลับกันรัสเซียก็ได้ อาวุธยุทโธปกรณ์ได้กระสุนจากเกาหลีเหนือพูดกันอย่างนั้นนะครับ นักวิเคราะห์คิดกันอย่างนั้นเพราะว่าถึงเกาหลีเหนือจะไม่ได้เก่งเรื่องเศรษฐกิจนะครับ แต่ว่าเรื่องไม่ได้เก่งเรื่องอื่นๆหลายเรื่องแต่เรื่องผลิตอาวุธเนี่ยไม่เบาครับสามารถผลิตอาวุธเองได้เยอะก็ผลิตอาวุธส่งรัสเซียโดยเฉพาะกระสุนปืนเพราะฉะนั้นศักยภาพโดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่ายันกันไปยันกันมาแต่ว่าโมเมนตัมอยู่กับรัสเซียรัสเซียขยับรุกหน้าได้มากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าไม่เปิดเกมรุกไม่มี surprise attack ไม่ฉวยจังหวะ นะครับ ทิ่มแทงเข้าไปหรือว่าเจาะรูเข้าไป มันจะเสียเปรียบเรื่อยๆแล้วมันก็จะเจรจาได้ยากเพราะฉะนั้นยุทธวิธี surprise attack พก poking hole หรือว่าเจาะรูเข้าไป ยามเผลอแล้วก็ไปในแนวรบที่รัสเซียไม่ได้วางกำลังไว้บ้าง ที่ประเมินต่ำบ้างก็จะเพิ่มความได้เปรียบในระยะสั้นนะครับเพื่อที่จะไปต่อรองระยะกลางหรือระยะยาวนะครับอันนี้ก็เป็นยุทธวิธีทางการทหารที่หลายฝ่ายเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นครับคุณอีกครับ